โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ซึ่งในวันนี้เราก็มาอยู่ในคลิปตอบคำถาม Q&A นั่นเองนะ ซึ่งจริงๆไอ้คลิปนี้เนี่ยผมได้ทำคลิปถามนะคุณผู้ชมไปนานแล้วนะ ก็ตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ธันวาแล้วนะ แล้วก็เพิ่งจะมาทำเดือนกุมภานะคุณผู้ชม ก็ตอนนี้ผมก็มีผู้ติดตามทั้งหมด หนึ่งพัน หนึ่งพันเก้าสิบ เก้าสิบ กว่าคนนะคุณผู้ชม จริงๆผมก็ หนึ่งพัน ซับตั้งนานแล้วแหละ แต่ว่า ก็เพิ่งมาทำคลิปนะคุณผู้ชมก็ทำออกมาช้าหน่อยนะ แล้วก็เออกว่าจะได้ หนึ่งพัน ซับเนี่ย ผมก็ทำมาประมาณเกือบ เกือบปีนะ รู้สึกน่าจะเกือบปีแล้วนะ แต่ว่าคือช่วงแรกๆที่ผมทำมาเนี่ย แล้วก็ แล้วก็หายไปเลยนะ <laughs> หายไปประมาณ สองสาม เดือนนะ แล้วผมก็กลับมาทำนะคุณผู้ชม เมื่อตอนนั้นนะ โอเค ก็เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาตอบคำถามนั่นเองนะ ก็คำถามก็มีคนถามมาก็ไม่ ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะ ก็ไม่รู้คลิปนี้จะ คลิปนี้ก็น่าจะไม่ยาวมากนะคุณผู้ชม โอเค ก็มากันที่คำถามแรกเลยดีกว่านะคุณผู้ชม คำถามแรกก็จากยามิคุงนั่นเองนะคุณผู้ชม Q and A ทำไมอิดโล้น อือหือ บุคคลคนนี้อีกแล้วสินะ ก็เหตุผลง่ายๆนะคุณผู้ชมคืออิดไม่ใช่มนุษย์ ใช่แล้ว อิดไม่ใช่มนุษย์ มาคำถามที่สองเลยแล้วกัน เล่น Demon Fall หน่อยครับพี่ ไม่เล่นครับ ทำไมอิด ทำไมอิดไก่ เพราะว่าอิดไม่ใช่มนุษย์ครับ ตอบเหมือนข้อแรกเลย คำตอบเดียวกัน แล้วก็ข้อต่อไปนะคุณผู้ชม ใครคือนายกคนต่อไป อ๋อ แน่นอนครับว่าลุงตู่ช่วยฟาร์ม Blox Fruits หน่อยสิครับ ได้ครับ ก็เดี๋ยวส่ง ไอ ดี ไม่ก็รหัสมาให้ผมนะครับ แล้วก็ผมก็จะขอ ไอ ดี นั้นไปเลยนะ ไม่คืนนะ ได้เลย เดี๋ยวฟาร์มให้แต่ไม่คืนนะ ขอยึดเอาไปเลย มา เดี๋ยวเรามากันที่คำถามต่อไปดีกว่านะคุณผู้ชมก็จาก Red Game ที เอช นั่นเองนะ ก็คนนี้ก็เป็นเพื่อนผมกันนะ แล้วก็ยามิคุงก็เพื่อนผมเหมือนกันนะ <laughs> ถามมาอะไรก็ไม่รู้ทำไมอิดถึงโล้น โอ้โห เดี๋ยวอะไรเนี่ย อีกแล้วเหรอ <laughs> อิดอีกแล้วเหรอ สงสัยอิดจะเป็นคนดังจริงนะคุณผู้ชม แม่งแต่ละคนถามอิดอย่างเดียวเลย อิดโล้นไหม อิดโล้นใช่หรือไม่ ทำไมอิดโล้น ทำไมโล้นถึงอิด อิดโล้นทำไมโล้นทำไมอิด คำถามที่เจ็ด Red Game ที เอช คือใคร ก็เนี่ยเลดเกมทีเฮดโอเคเรามากันที่คำถามที่แปดเลยดีกว่านะคุณผู้ชมนั่นคือ โอ้โห <laughs> กดซับทีวีคือใครโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำให้ดูนะคุณผู้ชมว่าบุคคลคนนี้คือใครนะ Control C เลยแล้วก็ ชึบนี่นะคุณผู้ชมเขาก็คือคนนี้นั่นเองนะนี่คนนี้เลย โอเคนะ โอเค มามาคำถามที่เก้าเลยดีกว่านะก็คือ มดเอ็กซ์คือใคร ไม่รู้จริงๆแล้วก็คำถามต่อไปจากอ่าอะไรวะเนี่ย ชิติพัฒน์อ่านถูกหรือเปล่าเนี่ยน่าจะชิติพัฒน์นั่นแหละคุณผู้ชมถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะชิติพัฒน์เกมมิ่งนะคุณผู้ชม Q and A อะไรที่พี่อยากได้อะไรในชีเดี๋ยวนะ อะไรที่พี่อยากได้อ๋ออะไรที่พี่อยากได้ในชีวิต <laughs> จะพิมพ์อะไรซ้อนมาทำไมวะเนี่ย อะไรที่พี่อยากได้ในชีวิตเหรออยากได้เออ แฟนครับ โอเคคำถามต่อไปจากเลนอ่าอะไรวะเนี่ย <laughs> ผมยิ่งอ่านอังกฤษไม่ค่อยออกด้วย เอาเป็นว่าเขาชื่อบุคคลปริศนาแล้วกันนะคุณผู้ชม Q and A หล่อไหม ไม่ครับไม่หล่อครับ พี่มี Robux ไหมกี่บาท มีศูนย์ครับไม่มีสัก Robux เลยตอนนี้ช่วงนี้ร้อนเงินนะคุณผู้ชมไม่มี Robux ใช้เลย คือไม่มี Robux ใช้จะซื้อ skin อะไรไม่ได้แล้วไงคือหมดตูดแล้วอะ มาไปกันที่คำถามที่สามดีกว่านะก็คือพี่มีแอปอะไรบ้าง เอาเป็นแอปแบบแอปตัดต่ออะไรพวกนี้ดีกว่านะก็พวกแอปตัดต่อแล้วนี่ผมจะมี Premiere Pro นะแล้วก็มี Adobe เอ้ยมี Adobe Premiere Pro แล้วก็มี Adobe Photoshop นะคุณผู้ชม Premiere Pro ก็เอาไว้แบบว่าตัดตัดคลิปนะแล้วก็ Photoshop นี่เอาไว้แบบตัดปกคลิปนั่นเองนะ มาไปกันที่ไปกันที่คนต่อไปดีกว่านะคุณผู้ชม Q and A อะไรคือแรงบันดาลใจในการทำช่องครับ เอาเป็นไอดอลไอดอลของผมดีกว่านะไอดอลของผมก็จะมีพี่กัชชานะแล้วก็อีกคนนึงก็จะเป็น Sus Kung นั่นเองนะคุณผู้ชมแต่จริงก็มีมากกว่านี้นะแต่เอาเป็นว่าประมาณสองคนนี้ก่อนแล้วกันนะมาไปกันที่คำถามคำถามต่อไปดีกว่านะจาก โมพิงนะคุณผู้ชม Q and A ผมหล่อไหม หล่อก็ได้ครับมาคุณผู้ชมก็เดี๋ยวผมไปเขาเรียกว่าอะไรผมเคยโพสต์ไอ้คำถาม Q and A อยู่นะมีอยู่โพสต์หนึ่งนะก็ในโพสต์นั้นก็น่าจะมีคนถามมา รู้สึกน่าจะมีสองคนมั้ง นี่นะคุณผู้ชม ลองเข้าไปดู นี่นะก็จะมีสองคนถามมานะนี่เลย <laughs> ปุญญวีสิทธิเรียกว่าทำการสมัครสมาชิกด้วยนะคุณผู้ชมเรียกว่าเป็นอะไรที่หล่อเท่มากๆนะสำหรับคนนี้นะคุณผู้ชม เปิดหน้าเมื่อไหร่ครับอ๋อเอ่อหนึ่งล้านซับครับ What the fuck? พูดเล่นนะพูดเล่น ก็ยังไม่แน่ใจนะว่าจะเปิดตอนไหนนะไม่ก็อาจจะไม่เปิดถาวร <laughs> ไม่ใช่แล้วก็มันก็อนาคตนะคุณผู้ชมผมก็อาจจะเปิดก็ได้นะโอเคไปไปกันที่คำถามต่อไปดีกว่านะจาก อ่าอะไรวะเนี่ย ทำไมพี่ถึงเริ่มต้นมาทำ YouTube เหรอครับ คือตอนแรกๆเลยเนี่ยคลิปแรกๆของผมนะก็ ที่ทำเลยคือเหงาไม่มีอะไรทำใช่ ไม่มีอะไรทำจริงๆนะช่วงนั้นคือ Roblox ผมก็ไม่รู้จะเล่นเล่น map อะไรเกมผมก็ไม่รู้จะทำอะไรคือมันเบื่อเข้าใจไหม ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยเออมาทำทำคลิปลง YouTube ดีกว่าเผื่อมีคนดูอะไรอย่างงี้นะแต่มันมันมีคลิปคลิปแรกๆนะบางคลิปแต่ผมลบไปแล้วเว้ยคือมาดูตัวเองนั่งดูตัวเองแล้วอะไรก็ไม่รู้ <laughs> โคตรเด็กกระโปรงอะ โอเค คำถามทั้งหมดก็น่าจะหมดแล้วนะคุณผู้ชมก็ ขอบคุณทุกคนมากนะที่แบบว่าดูคลิปผมแล้วก็ติดตามผมมามาโดยตลอดนะแบบบางคนก็อยู่มานานแล้วบางคนก็เพิ่งมาติดตามผู้ติดตามใหม่นะก็ ขอให้อยู่กันไปนานๆนะคุณผู้ชมแล้วก็ขอบคุณที่มาดูคลิปผมมากๆเลยนะก็ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้า